เอามื่อนี้มี <coughs> การประชุมนะครับผู้ปกครองนักเรียนนะครับ ซึ่งเป็นการเปิดเทอมนะครับมื้อแรก นะ <coughs> กับก็จะเห็นรถจอดเตรียมอยู่นะครับกิจกรรม นะครับประชุม ครับ ในตูมหมองนี้ก็เสร็จเรียบร้อยไปแล้วนะครับ นี่ก็จะเป็น อ่าส่วนของผู้ปกครองนักเรียนนะครับ เข้าไป ในห้องนะครับ ไปหาครูที่ปรึกษาในห้องนะครับ ก็จะมีการ แจกอุปกรณ์การเรียน กับของภาคเรียนที่ หนึ่ง อ่าปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี่ นะครับตรงแต่ละสั้นอาจจะแตกต่างกันไป นะครับในเรื่องของอุปกรณ์การเรียน ครับมี